Rework Effect สูตรลัดธุรกิจยุคใหม่ที่ฉีกทุกกฎ ลองคิดภาพตามนะครับ หลายธุรกิจตื่นมา แล้วกดดันตัวเองว่า วันนี้ต้องทำให้แผนสมบูรณ์แบบก่อน ทั้งที่โลกทุกวันนี้ เปลี่ยนเร็วเกินกว่าจะมีใครเดาอนาคตได้จริง ๆ ในหนังสือ Rework ซึ่งเขียนโดย Jason Fried และ David Heinemeier Hansson สองผู้ก่อตั้ง Basecamp พวกเขาชวนเรามองโลกการทำงานแบบใหม่ มุมที่สวนทางกับวิธีคิดดั้งเดิมแทบทั้งหมด พวกเขาบอกว่า แผนที่วางล่วงหน้าไกลเกินไป มักเป็นเพียงการเดา เพราะเราวางมันในช่วงที่ยังไม่มีข้อมูลจริง แต่การตัดสินใจที่ดีที่สุด มักเกิดขึ้นตอนที่เราลงมือทำและอยู่ในสถานการณ์จริง และนี่คือจุดที่หลายธุรกิจทำพลาด เรามัวแต่ประชุม มัวแต่เพิ่มฟีเจอร์ที่ไม่มีใครขอ มัวแต่ทำทุกอย่างให้ดูดีบนสไลด์ จนลืมว่าลูกค้าไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ เขาต้องการสิ่งที่ช่วยเขาได้ตอนนี้ Rework ชวนให้เราเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด แก้ปัญหาที่ตัวเองเจอจริงก่อน เพราะเมื่อคุณเจอกับมันด้วยตัวเอง คุณจะมองออกทันทีว่า อะไรคือคำตอบที่ดีพอสำหรับเริ่มต้น ไม่ต้องเดา ไม่ต้องถามใครเยอะ อีกแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมากคือ สินค้าที่ดีไม่จำเป็นต้องมีทุกฟีเจอร์ แต่ต้องมีบางสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และทำได้ดีที่สุดต่างหาก ในยุคที่ทุกคนแข่งกันเร็ว แข่งกันเยอะ Rework เตือนเราด้วยความจริงง่าย ๆ อย่างหนึ่งว่า ไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุด ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ก้าวเล็กๆที่ลงมือจริง แล้วเรียนรู้จากโลกจริง นี่ต่างหากที่พาเราเข้าใกล้เป้าหมายในทุกวัน สุดท้าย หนังสือสรุปไว้อย่างคมชัดว่า ธุรกิจที่เรียบง่าย และสื่อสารชัดเจน จะเดินหน้าได้เร็วกว่าธุรกิจที่ซับซ้อนเกินจำเป็นเสมอ เพราะฉะนั้น วันนี้ลองตัดหนึ่งอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไป แล้วให้พลังกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจของคุณดูนะครับ คุณอาจพบว่า ความสำเร็จอยู่ใกล้กว่าที่คิดมากเลยครับ
Advanced Biz Media สร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืน